แหมเธอบอกฉันกี่โมงเธอบอกฉัน6
ฉันทำเองกับ
โมง ใครจะไปทำทัน เวิร์กพอยต์ก็อยู่แค่นี้เอง
ไม่ถ้าไม่บอกเดี๋ยวก็บ่นอีกว่ามากับบอกอันนั้นอันนั้นอันนี้
กินกินเขาบอกว่า พูดเยอะๆแล้วก็กินข้าวไปด้วยจะได้แฟนแก่
อุ๊ยเงียบเลย
เกี่ยวเด้อ
บอกเกี่ยวด้วย
ฉันบอกเกี่ยวเด้อ จะหน้าบ้านกว้างอยู่หน้าบ้านเบสกว้างอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่า
จอน
โบราณเขาบอก
อ๋อหมายถึงว่า
ว่ากินไปด้วยพูดไปด้วยอ่ะมันจะได้แฟนแก่ ไม่เดี๋ยวมองฉันเป็นคนแบบนั้นหรอก ฉันไม่ใช่เธอนะ
มึงเนี่ยซื้ออย่างมาแน่มึงเนี่ยซื้ออย่างมาแน่บ้ายบอก
ฉันไม่ใช่เธอนะเอะโพสเอะโพสอ่ะ
ฉันชอบโพสเลยแล้วชุดมือนี่
ดีมากดีมากเพราะฉันไม่เห็นเธอหลุดเรื่องฉันดีมากเก่งมาก
ถึงอยู่ค่ะ
เก่งมาก ไว้ใจได้แหละเมามอยได้ มันยังไม่ใช่พรุ่งนี้ไปโพสนะ มาแบบว่าให้ฉันดื่มแล้วมาโพสเลยนะ
เมื่อเนี่ยมาสอไม่มีความรักไปแต่ว่ามาสอมูมีความรักหรือยังดอก
หนูก็รู้เรื่องเขาเหมือนกันเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
นอนห้องไหนครับพี่พนะ
เป็นหลายห้อง
โซฟา
เออนอนตรงนี้หรือเธอจะนอนห้องฟิตเนสหรือเธอจะนอนห้องน้ำเธอนอนห้องแต่งตัว
นอนโซฟา ห้องเยอะไปหมด
ห้อง
บ้านเรามีห้องเดียวเองแม่ หน้าบอสไปบ้านเธอก็ได้บ้านฉันไม่ได้จริง ซ้ำของหน้าของหนึ่งกับบ้านฉันแบบ มันไม่มีของนาง อยากอายดาราไปบ้านกันอยากอายเด้อสัว
เออตอนแรกเบสบอกว่าเบสไปบ้านบิ๊กก็ได้แต่บิ๊กไม่ให้ไป
มันแคบ
ใช่หรือเปล่าแอบใครไว้หรือเปล่าแอบใครไว้หรือเปล่าแอบ
ดูผู้จัดการเธอกับผู้จัดการฉันเขา เต็มบ้านแล้ว
บูลลี่อะบูลลี่ตายแล้ว
เธอแอบใครไว้หรือเปล่า
บ่มี
บิ๊กเอาเด เพื่อนกันไม่โกหกกันหรอก แอบใครไว้ที่บ้านเออเดี๋ยวไม่เดี๋ยวคืนนี้ไปส่ง
กินเป็นไปเอา พ่อคำ
ไม่ให้พ่อนอนไป
คุณพ่อจะไปส่งจ้า
เรื่องของพ่อ ฉันจะไปส่ง ฉันอยากรู้
ลูกผู้ใดสูงบอกอยากเลย บ่อยากขึ้นไปเอา บ่อยากขึ้นไป
ฉันจะไปส่ง
ขอบคุณเด้อ
อร่อยไหม
คือมีซอยแมกกี้น้ำ
พ่อกิน
แต่เลือดมาก
อร่อยเนาะนัวแม่จ้ำประแดกประแดกนัวมากเลย
อ้าวอิ่มแล้วเหรอคะ
ติด
กินนี่กินนี่ในข้าวเหนียวให้พี่
กินเยอะๆเลยเรื่องข้าวเหนียวอยู่ตรงนู้น
ได้ได้ได้ค่ะ
พี่น้องนี่แม่
สเต็ก
ประมาณดาร่าแม่
มา
สมศักดิ์ศรีอยู่สเต็ก
แจ่วด้วย
มันเข้ากันมองไหนนี่ สร้างอาหารบ่คิดหนักคือหลังสร้างไปอย่างมูบอิ่ม มีวันเป็นไฟไผ่จะกินเป็นไฟจะประแดก
เธอ
ไม่แล้วเป็นไฟมันมีในชุดนี้อยู่แล้วเธอ
เอาลอง เอาลองมาเนี่ย
เฟซ
เฟรนช์ฟรายจิ้มแจ่ว
เมื่อกินได้หรอ พี่น้องเฟรนไฟมานำ
ก็อร่อยนะ
อันนี้ก็พอแห้งแล้วเดี๋ยวสิสั่งเฟรนไฟไปอีกถุงหนึ่ง งง
ก็อร่อยนะอ่ะเถียงดิ
แทบแซ่บ
หมื่นเลย
อร่อยอีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเฟรนช์ฟรายเนี่ยจิ้มเหรอ
เอาแล้วใครมาบนห้องเบสแต่เมื่อกี้มันเห็นใครเดินมาผ่านๆมันมี
อุ้ย เห็นจริงเหรอ
ใช่
ขนลุกเลยนะ
<laughs> ไม่อันนั้นไม่ใช่ผีแล้วนั่นเป็นเหมือนคนอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
กว่าจะเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยมาจอดหน้าบ้านอีกเคลียร์ไม่รู้เคลียร์อะไรในบ้านตั้งนานประมาณ10 กว่านาทีมันเคลียร์อะไรนักหนา
ถ้าฉันมีแฟนเธอไม่ได้มานั่งตรงนี้หรอกค่ะ
เออถ้ามีแฟนคงไม่ตอบได้ไม่ค่อยแบบ
ไม่ต้องมาหรอก
เออฉันไม่ตอบหรอกไม่ให้มาหรอกอยู่กับแฟนดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
กลัวสิเดเข้าบ้านดาร่าอัน10 นาทีผ่านไปเอ้ามันทำอะไรในบ้านใช่ไหมนายอาจจะเพิ่งเข้ามาแป๊บนึงมาแต่จะไม่รู้เคลียร์อะไรอยู่ใน ชั้นสอง
ในนี้ก็แต่งเรื่องเก่งเหมือนกันนะบิ๊ก
ไม่เคยแต่งไม่จะพูดเรื่องจริง เอาอะไรมาแต่ง
ให้แต่งคืนไหม
หมื่นแล้ว
ให้แต่งเรื่องคืนไหม
เคยเป็นคนดีเธอไม่เคยแต่ง
กินได้แล้วเดี๋ยวมันจะไม่เย็น เฮ้ยชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะร้องให้ฟังหน่อยดิ
ใครพะโล้อยู่ไหนเนี่ย
มันสั่งไม่ทันเธอบอกฉันตอน6 โมงจะไปเอาทันได้ไง
มีอีกไหม
มีอยู่ปะ
มีสภาพแบบว่า
สภาพตอนวันนั้น
ไข่พะโล้พี่เอนะ
จริงเหรอ
มีเหรอ
เดี๋ยวฉันดูก่อนว่าจะกินได้ไหม
มีร้องเพลงนี้ฟังหน่อยชอบอ่ะ
เพลงอะไร
จีบอ
คนดูคนหนึ่ง10,000เลยอ่ะ
เฮ้ยมีไข่พะโล้เอาปะ
เดี๋ยวจะไปอุ่นให้ดูก่อนว่ากินได้ไหม
พี่น้องครับพี่น้องเก็บบันทึกจอนะเนี่ยทุกคนเราจะมากินไข่พะโล้ในสภาพที่
ไม่เป็นคน
อันนี้ฟิตใช่ไหม
เย็น ไม่ฟีดปกติ
มากี่วันแล้วนี่
ตั้งแต่
ตั้งแต่เธออะตั้งแต่เธอบอกฉันอะ
ป๊าบ
ไม่แต่มันตู้เย็นบ้านนี้เย็น
พี่เอเขาต้องภูมิใจในสินค้าเขานะแบบว่า
เออ
มันโดนแล้วได้สูมันกินอะไรแล้ว
เฮ้ยไม่ มัน เดือนเกือบเดือน
ไม่มันเป็นวุ้น
อันนี้ในช่องฟิตเหรอหรืออยู่ในตู้เย็น
ปกติ
ไม่ลองไม่รู้ไปฟิตก่อน
ใช่เธอฉันก็กินฉันสั่งไปที่บ้านฉันก็
จะ
แต่มันเดือนนึงเลย
กิน
ได้เป็นความรู้ว่ามันกินได้ไหมไข่พะโล้เดือนหนึ่ง
แล้วพรุ่งนี้แอดมินไปได้ยังไง
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก
พี่น้องพะโลพี่เอสุภาชัย1 เดือนผ่านไป แม่มาได้ไหมตามวิทยาศาสตร์
กินได้นี่ไงคนคอมเมนต์ว่ากินได้เธอไปเวฟดิ
จริงๆ มันอยู่ในตู้เย็น
ต้องลองเวฟดูค่ะ
มันเป็นเหมือนวุ้นอ่ะมันน่าจะกินได้
อ๋อ ตามวิทยาศาสตร์ว่าไง
เรียนคำนวณไม่เรียนวิทย์คณิต
แต่อันอยู่ข้างบนมันคืออะไร
นี่ฮะนี่เขาจบวิทยาศาสตร์เอวิทยาศาสตร์มาเลยคนนี้แต่มาแต่ง
อันอยู่ข้างบนมันคืออะไรครับ
อ่ะแม่ดูเป็นฟองไหม
มันไขมัน
ไม่พอเวฟแล้วมันก็หาย
มันไขมันไหม
มันไขมันมัน
พอเวฟแล้วมันก็หาย
ต้องลองได้อยู่
เออ รอติดตามนะงั้นมา
ได้เห็นไหม